ครับสวัสดีครับนี่ช่างแม็กก็มาตรวจเช็คซ่อม ตู้เมนไฟฟ้านะครับพอดีมาเปิด ดูไอ้สายต่อสายแล้วก็ มันมีปัญหานะครับสายไฟละลายก็เลยจะทำใหม่นะครับเมนไฟฟ้าบ้าน 220 โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็มีทำโซลาร์เซลล์ไปนะครับก็จะปิดไฟ ตู้ฟิวส์นะครับคัตเตอร์ฟิวส์ ของ Square D นะ safety switch นะครับ เดี๋ยวมาดูกันละกันก็ปิด เดี๋ยว ปิดนะครับ คัตเตอร์ฟิวส์ลง โอเคตอนนี้เรากดนะดูฝามันจะมีดันอยู่ ต้องง้างขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเปิดคัตเตอร์ฟิวส์ ดีเมื่อกี้มาแค่ตรงนี้ สายกันโยนนะเช็คแฉลบด้วยลายด้านบนนะครับ มีแฉลบเช็คไฟนะครับ ซ้ายขวานะครับ ลายอยู่นี่นะครับ เป็นลูกศรลงนะครับ ศรเข้าบ้าน นี่นะปัญหา นี่สายละลายนะครับจุดนี้นะครับ เราจะทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจต้องทำแล้วล่ะ ฝั่งนี้ neutral เนาะฝั่งนี้ลายนี่ mark สีขาวอยู่นะครับ สาย35หรือ50 35แล้วมั้ง ละลายก็คงต้องปอกทำใหม่ นี่นะครับ น่าจะพอดึงได้อยู่
ข้างบนห้องป้าไม่ดับนะ มันคนละนั่น
น่าจะคนละตู้ครับ
คนละตู้
นี่ชุดล่างครับ
เห็นไหมถ้ามันมืดมืดจริงๆเนี่ย
ครับ สมบัติประแดงส่องไฟแล้วครับประแดง
เอามา
ไม่ไฟฉายของนะครับ นี่นะครับที่ดูแล้วละลายนะครับ เจ้าแมวเห็นแล้วก็ต้องอยากจะทำใหม่นะครับ เนี่ยฮะมันละลายเยอะครับ
อืม ทำใหม่เลยนะ
ครับก็ต้องตัดไอ้ที่มันไหม้ออก
ทำเลยเสียว
ครับ
สายมีมาใช่ไหม
ไม่ก็สายเดิมนี่แหละครับต้อง
อ๋อแต่เราตัดได้ที่มัน
ใช่ที่ไม่ไหม้ออกแล้วขูดให้เป็นทองแดงหน่อย
โอเค
ใช้ครีมตัดอะไรตัดนะครับเดี๋ยวเขาตัดกัน โอเคครับตอนนี้ก็ปอกแล้วนะขูดแล้ว คลายตัว นี่เยอะๆนะครับ แล้วก็ค่อยใส่สายนี่เข้าไปมันจะสายจะแข็งนะครับ ก็ต้องขูดทองแดงให้เยอะที่สุดนะครับนะ จะมีเก่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ก็
ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ไม่มีครับก็พยายามให้เป็นทองแดงเยอะๆคลายไปเยอะไปนี้ มันจะเข้ายากนะสายใหญ่อยู่สาย35 50ยังไงก็น่าจะดีกว่าเดิมนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นหน้าทองแดง
ใช่ ครั้งนู้นไม่เป็นไรใช่ไหม
ดี เป็นครับนี่ก็เป็นทั้งสองฝั่ง
อ๋อ
ทำทีละฝั่งครับ
หาว่าถ้าออกงาน
เดี๋ยวนะ
ถ้ามา
เดี๋ยวนี่นะ
ออกทีวีต้อง
ขันแน่นนะครับ
ขอ 20 ล้านบาท
เส้นรางนี่ละลายแล้ว มันหลวมนะส่วนมาก
วันนี้หลุดเลย
แต่ข้างบนไม่เป็นนะข้างบนไม่อาร์คข้างล่างอาร์คนะครับ ประกบสองเส้นนี่อาร์คเยอะเลย
อืม
เส้นเดียวไม่เท่าไหร่
อาร์ตหมายถึง ภาษาไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่มันหลวมตอนนี้แบตก็อ่อนนะ
ไม่มีแล้วเพราะว่า
ขูดนะฮะได้เท่านี้แหละ
หมดรถแล้ว
อ่ะนี่ขันสุดสุดนะดันปอกแล้วก็ขูดนะครับ เข้าได้เท่านี้แหละ
ไม่ได้ใช่ไหม
ตอนนี้จะฝืนนะตามหลักออกแบบมาเส้นเดียวนะนี่ฝืนสอง โอเคก็ปิด
ไม่มีปัญหานะ
ครับ แล้วก็ ผลักขึ้นนะครับโอเค ไฟฟ้าก็มาแล้ว โอ้แทบแย่
แทบแย่แมว
เหงื่อเต็มตัวครับ
ถือก็เหนื่อยเลย
โอเคครับยังไงก็ว่าจะมีประโยชน์นะครับกับแก้
ลุ้น คนถือก็ลุ้น
สายไฟตู้ไอคัตเตอร์ฟิลนะครับ สแควร์ดีไฟฟ้าบ้าน 220 โวลต์นะครับ สวัสดีครับเหงื่อเต็มตัวเลยร้อนนะครับต้องดัน